การแสดงชุดฟ้อนอรุณเบิกฟ้าห้าเชียงเป็นการแสดงสร้างสรรค์ของวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่เมื่อปีพุทธศักราช 2558 ได้แนวคิดการแสดงมาจากตำนานเมืองห้าเชียงซึ่งอดีตดินแดนภาคเหนือของประเทศที่ได้ชื่อว่าล้านนาเคยมีหัวเมืองใหญ่ที่สำคัญในการปกครองที่มีคำขึ้นต้นด้วยคำว่าเชียงอยู่ถึง5เมืองอันได้แก่เชียงรายเชียงใหม่เชียงทองเชียงตุงและเชียงรุ่งซึ่งรวมเรียกว่าเมืองห้าเชียงค่ะ
ครับ การแสดงและการแต่งกายของผู้แสดง โดยจะแสดงออกถึงอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยในแต่ละเชียง ประกอบด้วยเชียงตุง สื่อถึงกลุ่มชาติพันธุ์ไทยเขิน เชียงทอง สื่อถึงกลุ่มชาติพันธุ์ไทยดำ เชียงรุ่ง สื่อถึงกลุ่มชาติพันธุ์ไทยลื้อ เชียงราย สื่อถึงกลุ่มชาติพันธุ์ไทยยวน และเชียงใหม่ การรวมของกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในเมืองเชียงใหม่ นับเป็นคนเมือง หมายถึงแบบของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ที่อยู่ในเชียงใหม่ เช่น ไทยลื้อ ไทยเขิน ไทยยวน เป็นต้น โดยคิดค้นการแสดงโดยคณะครูจากภาควิชานาฏศิลป์ วิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ครับ
ดนตรีจะเป็นการประพันธ์ทำนองที่สอดคล้องกับสำเนียงของแต่ละเชียงผ่านบทร้องแต่ละเชียงจะแต่งเป็นค่าวซอหรือร้อยกองแบบภาคเหนือซึ่งเป็นแบบแผนการประพันธ์ที่ได้รับความนิยมและมีมาแต่โบราณ ค่าวซออาจถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของเอกลักษณ์คนกลุ่มชาติพันธุ์ไตที่อยู่ท้องถิ่นทางภาคเหนือของประเทศไทยประพันธ์โดยคุณครูรักเกียรติปัญญายศครูสอนวิชาดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ค่ะถ้าทุกท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยเจ้า
เจียงตุงเมืองงามเกตงามทั้งทองผู้ดอนแวดอ้อมร่มไม้เงาใบ มีหนองตุงหลวงชุ่มเย็นสดใส มีหนองตุงหลวงชุ่มเย็นสดใสหล่อเลี้ยงเจ้าไทยผู้เพิดมุ่งฟังอยู่สุขสารานเบ่งบานสว่าง ฟ้อนรำหัวทางลีลา สาวน้อยนารียกย้ายหันมาเคลื่อนไหวกายาพร้อมเพรียงเป็นไทยเสียงเพลงเสียงกลองเสียงใหญ่เสียงน้อยส่งเสียงจอยวอยนัวหวานหันกอง ม่วนงาน สันเล่า เจ้าพี่ นายน้องตาตุ้มตาตาตุ้มตาตุ้มมองตาตุ้มตาตุ้มมองตาตุ้มตาตุ้มอุย วิหารวิหารเสียงทองเกียรติกองละเกียรติกองบัวลา โดดเด่นโดดเด่นสง่า พาใจละพาใจเบิกบานอยู่หลวงพระบางภูมิสถานสู่รวมวิญญาณไทยดำเนินเจ้า อยู่ดีมีแหงสดใสบ่เศร้ารำเสริงแบบเบา สืบมา อีลาอีลาเจ้าเอ๋ยผู้งามและผู้งามเก่งกา ย่างย้ายย่างย้ายไปมา จุ้มจอดทอดกันพร้อมเพรียงลีลายงเย้าเสิงเข้ากับเสียงเพลงส่งสำเนียงเสียงวอนไทยท่องจังหวะลูกเล้าเอาอ่อนเสียงกลองม่วนงันทำนองปั่นเมา เชียงไฮ้ ลือรามดอยงามเนอเจ้า ดินแดนเป็นเขา ไทยยวนลานนา คงรุ่งเรืองพระศาสนา เจียงแสนคาราดอยตุงวานสถิตเสถียรจำเนียงเจิงฉันวาดฟ้อนแปลงฟัน หยาดควายสาวจี ลายนางย่างเขา ที่ไม้ ยกแขนบางไม้ เคลื่อนไหว เวียนวนอ่อนช้อยงามงดทั่วทุกตัวตนเสียงเพลงระคนโยงใยแก้วความเหมือนนางอัปสรอมรแก้วความงามสมกำอาที่เปิ้นรำลือ เชียงรุ่ง รุ่งเรือง ไตลือ ชื่อเสียง
ระเบอ12 ปันนายนยินวาทะงดงามหนักหนาวัดเทพุทธาวัดโลกเมืองลือ ทักษะฮิทอยของเก่าไว้หือฟ้อนรำอวดโม โยงทอง ละอ่อนใจสีกำวีแต่งโยกปัดแหวงเกี่ยวข้องเคลื่อนไหวไป มา ทำท่าปักสีรื่นเริงหันษาหยอกเล่นล้มลาอาทวาปีป้องลางเตือรวมฝูงเป็นพี่เป็นน้องใจบายหัวโค้งรำเพลง
เชียงใหม่งามแค่ข้าวแว่นแควนผู้คนเนืองแน่นไหลสู่ธานี งานดอยสุเทพโดดเด่ นศักดิ์ศรี งามประเพณีของดีแฝงเฝ้า ดนตรี ฟ้อนรำ หลากหลายแบบเบา แบบของคุ้มเจ้าแบบของคนเมืองสาวน้อยนาใส ที่ไกลยังเยืองมิตรบัวบานเรื่องสอดกลางอำพรพวงทีลีลาสีใจสมนเพื่อไรเรื่องสอนแสงเขา เจ้างามเข้าตา กันเดิน ดาวโซพีลาดลาว กุหลาบเวียงพิง